อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกมเองละเลงข่าวนะครับ รายการที่นำเอาประเด็นฟุตบอลมาขยี้มาขยายมาเขย่ามาพูดคุย และวิเคราะห์ร่วมกับคุณผู้ชมทุกคนนั่นเองนะครับ แน่นอนครับ กลับมาเจอกันในวันจันทร์แล้วก็เพิ่งจะจบศึกแดงเดือดยกที่ 2 ไปครับ เราต้องพูดถึงควันหลงของเกมนี้กันหน่อย เกิดอะไรขึ้นในเกมแดงเดือดรอบนี้บ้าง และทีมชนะมีข้อดียังไง ส่วนทีมที่แพ้เกิดข้อเสียอะไรบ้าง เราจะมาวิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ร่วมกันเนี่ยนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ที่สำคัญนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของพวกเราครับ อาหารยอดคุณนั่นเองนะครับ เข้าเรื่องเลยดีกว่าครับ เริ่มกันที่เรื่องของการจัดทัพ 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมครับ ดูเหมือนว่าทั้ง 2 ทีมจะมีการ rotation กันพอสมควรเลยนะครับ ทางเจ้าบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับ เลือกที่จะพักบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับ รวมถึงมาซิยาลและส่งเอดิสัน คาวานี่ เมสัน กรีนวูด ดอนนี่ ฟานเดอร์เบคครับ ลงมาเป็น 3 กำลังหลักในแนวรุกรวมถึงมาคัส แรชฟอร์ดด้วยนะครับ โดยมีป็อกบานะครับและแม็กโทมิเนคอยคุมเกมแดนกลาง ส่วนแผงหลังเหมือนเดิมครับ แล้วก็มีดีนเฮนเดอร์สันเป็นผู้รักษาประตู ในขณะที่ฝั่งของทีมเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับเมื่อวานนี้ไม่มีจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเนื่องจากว่าได้รับอาการบาดเจ็บทำให้พวกเขาเนี่ยต้องส่งเจมส์มิลเนอร์ลงสนามครับ รวมถึงเจอร์เก้นคล็อปตัดสินใจนะครับที่จะพักโจเอลมาติปเพื่อไว้ใช้ในเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษและส่งรีสวิลเลียมลงมาแทน และปีกซ้ายตัวเก่งของพวกเขาครับซาดิโอมาเน่ไม่ได้ลงสนามครับเป็นเคอร์ติสโจนลงมาทำหน้าที่แทน ซึ่งก็ต้องบอกว่ายอดไปเลยครับ ประชดนะครับ เอาล่ะ มาพูดถึงรูปเกมโดยรวมตลอด 90 นาที ผมถือว่านี่คือแดงเดือดที่สนุกนะครับ แล้วก็มันมาก ๆ เพราะมีถึง 5 ประตูด้วยกัน ไม่ได้เห็นแบบนี้มานานมากแล้วครับ แต่ว่าในที่สุดก็ได้เห็นเมื่อคืนที่ผ่านมา และเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สมดั่งใจหวังนะฮะ ในขณะที่ลิเวอร์พูลต้องกระเด็นตกรอบด้วยเงื้อมมือของปีศาจแดงครับ ครึ่งแรกเอาสักราวๆสัก 15 นาทีแรกเนี่ยต้องบอกว่าผลัดกันครองบอลผลัดกันรุกผลัดกันรับนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีฝั่งไหนที่ได้เปรียบเสียเปรียบจนเกินไป แต่ว่ายูไนเต็ดเองเนี่ยนะครับปรากฏว่าเช็คล้ำหน้าพลาดทำให้ซาร่าเนี่ยหลุดไปดวลเดี่ยวๆ แล้วก็ชิปขึ้นนำไปก่อน0-1ในนาทีที่ 18 ซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเช็คล้ำหน้าพลาดก็ใช่ แต่จะบอกว่าเป็นจังหวะ killer pass ที่สวยงามของฟีร์มิโน่ก็ใช่อีกเช่นกัน ถือเป็นจังหวะเกมรุกจังหวะเดียวครับที่ลิเวอร์พูลทำได้ดีในช่วงครึ่งแรก แล้วก็ยิงประตูขึ้นนำได้ก่อนเพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามาคัสแรชฟอร์ด เมสันกรีนวูด เอดิสันคาวานี่ปอป็อกบา 4 คนนี้พากันป่วนแนวรับของหงแดงครับจนสุดท้ายเนี่ยจนแล้วจนรอดเนี่ยนะครับก็มาเสียประตูจนได้จากลูกยิงของเมสันกรีนวูดก็เสมอกันไป 1-1 นะครับหลังจากนั้นลงมาเล่นครึ่งหลังนะครับต้องบอกว่าตดยังไม่ทันหายเหม็นเลยฮะแมนยูก็มาขึ้นนำ 2-1 ทันที จากจังหวะโยนยาวนะครับแล้วริชวิลเลียมเนี่ยกะจังหวะบอลผิดพลาดทำให้บอลเนี่ยไปถึงแรชฟอร์ดแล้วก็แปเข้าไปได้ง่ายๆเลยครับก็เป็นอีกหนึ่งความผิดพลาดของวิลเลียมส์นะครับพอแมนยูนำ 2-1 ปรากฏพี่แกผ่อนเครื่องลงไปฮะผ่อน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 ไปสักพักลิเวอร์พูลก็บุกกดดันอย่างหนักเลยนะครับหลายต่อหลายจังหวะสุดท้ายเนี่ยเป็นแฮร์รี่แม็กควายที่จ่ายพลาดแล้วก็ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยแย่งมาได้ช่วยกันบีบ pressing นะฮะแล้วบอลก็ไปถึงซาร่าส่งไปซุกก้นตะข่าย 2-2 เกมเสมอ 2-2 เห็นได้ชัดเลยว่าเป็นการเรียกสติยูไนเต็ดกลับมาครับผัดกันไปผัดกันมายูไนเต็ดเริ่มกลับมาครองบอลได้แล้วก็เล่นได้ดีกว่าชัดเจนครับในพื้นที่สุดท้ายเนี่ยต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ดีกว่าครับได้ลุ้นได้เสียวเยอะกว่ามากที่สำคัญนะครับสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามมาตลอดก็มาส่งผลจนได้จากลูกฟรีคิกของบรูโน่ แฟร์นันด์สครับจังหวะตรงนั้นเนี่ยก่อนจะไปถึงฟรีคิกเนี่ยนะฟาบิโญตัดสินใจเข้าสกัดแล้วก็เป็นการฟาวล์บริเวณหัวกะโหลกคือแบบใกล้นิดเดียวเลยเกือบจะเข้ากรอบเขตโทษอยู่แล้วแล้วบรูโน่ แฟร์นันด์สครับก็จัดการสังหารลูกฟรีคิกลูกนี้สวยสดงดงามพาแมนยูขึ้นนำ3-2 เหลือเวลาอีกไม่ถึง10 นาทีให้ลิเวอร์พูลได้ไล่ตามตีเสมอปรากฏจบ90 นาทีตีเสมอไม่ทันกลายเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ 3-2 ด้วยเกมที่คุณภาพจริงๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นคือ recap ตลอด 90 นาทีแต่ทีนี้เราจะมาเจาะ detail กันแล้วนะครับ แดงเดือดในรอบนี้ในบอลถ้วยเนี่ยแตกต่างจากบอลลีกอย่างมากครับคือต้องชนะให้ได้เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปมันก็เลยทำให้ FA คัพรอบนี้มีความแตกต่างครับตรงที่ยูไนเต็ดเองนะครับพอได้เล่นในบ้านพวกเขาไม่ได้ลงไปเล่นเกมรับรัดกุมเหมือนกับตอนที่เล่นที่แอนฟิลด์วันนี้แมนยูเล่นเกมรุกแล้วก็ยิงไป3เม็ดด้วยครับซึ่งนั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับณตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองถ้าเล่นในรูปแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะชนะลิเวอร์พูลได้แต่วันนั้นเองเนี่ยนะครับด้วยความที่การได้1แต้มก็ไม่เสียหายอะไรโซชาก็จะเลือกใช้แผนประมาณนั้นแต่พอเป็นแผนที่ต้องตัดสินใจเด็ดขาดต้องการทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโซชาเลือกที่จะให้ลูกทีมครองเกมบุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลใช้เกมรุกที่รวดเร็วครับโดยอาศัยการขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายนะครับมาคาร์ แรชฟอร์ดนี่เป็นตัวป่วนมากๆเลยแล้วก็ได้ผลดีทีเดียวครับจริงๆอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เกมนี้มันเดือดกว่าครั้งที่แล้วก็คือการมีประตูที่รวดเร็วตั้งแต่นาทีที่ 18 ครับมันเลยช่วยปลุกกระตุ้นให้ทั้ง2ทีมจำเป็นที่จะต้องเปิดหน้าแลกกันมีประตูเร็วไม่พอนะครับแมนยูเองยังตีเสมอได้เร็วด้วยพอตีเสมอได้เร็วเกมกลับมาเท่ากันก็ต้องเปิดแลกกันเป็นธรรมดาครับมันเลยทำให้เกมนี้กลายเป็นเกมที่สนุกสุดมันจริงๆวันนี้เนี่ยถ้าจะให้พูดก็พูดตรงๆว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใช้โอกาสได้ไม่เปลืองมากนักนะครับในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลเองมีโอกาสน้อยแล้วก็ใช้ไม่เปลืองเช่นเดียวกันนะฮะเกมนี้มันก็เลยเป็นเกมที่เหมือนกับนักมวยที่แบบคือแลกกันเลยอ่ะยืนแลกกันเลยซัดกันปั้ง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 ซึ่งมันสนุกมากเป็นกำไรของแฟนบอลมากๆแล้วก็ต้องตบมือให้กับทีมที่ชนะเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่าจริงๆครับคือที่บอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูดีกว่านะครับต้องบอกว่าในแง่ของการทำเกมรุกเนี่ยความวูบวาบความหวาดเสียวนะครับการเลือกเอามาคัส แรชฟอร์ดไปเล่นริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วลากจี้ทะลุทะลวงนะครับเกมรับฝั่งขวาของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องบอกว่าทำได้อย่างยอดเยี่ยมครับเทรนต์ก็เอาไม่อยู่ซาร่าก็ไม่มาช่วยรีสวิลเลียมเองก็หลวมแบบโอ้โหไม่รู้จะหลวมยังไงนะฮะเรียกได้ว่าแรชฟอร์ดเนี่ยปั่นป่วนแนวรับของลิเวอร์พูลแบบสุดๆไปเลยรวมถึงกองกลางอย่างพอล ป็อกบากับสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับด้วยความที่มีสรีระรูปร่างที่สูงใหญ่เนี่ยเก็บกินได้หมดนะฮะเรื่องของการตัดเกมเอ่ยเรื่องของการเล่นลูกกลางอากาศเอ่ยนะครับเรื่องของการออกบอลเอ่ยทั้งคู่ทำได้ดีมากๆโอเคฮะมีจังหวะผิดพลาดในการโดน pressing อยู่บ้างแต่ว่าโดยรวมภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าแดนกลางของยูไนเต็ดเนี่ยก็ทำได้ดีนะครับในการ control บอลแล้วก็ออกบอลไปด้านซ้ายให้เร็วที่สุดเราจะเห็นว่าเกมบุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยครับเขาจะไม่ขึ้นทางฝั่งขวาเลยในเกมเมื่อวานนี้ขึ้นแต่ฝั่งซ้ายอย่างเดียวเพื่อให้แรชฟอร์ดเป็นตัวทำเกมแล้วตัวผู้เล่นตัวอื่นสอดแทรกนะครับตามลายแนวรับของลิเวอร์พูลซึ่งก็อย่างที่บอกหลวมอยู่แล้วแล้วก็ทำได้ดีมากๆทีเดียวอีกหนึ่งคนที่เล่นได้ดีทางฝั่งซ้ายนอกจากแรชฟอร์ดก็คือลุคชอ ลุคชอเนี่ยนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยสถิติลุคชอจ่ายบอลแม่นยำเนี่ย 85% ครอสบอลเข้าเป้า 3 ครั้ง แท็กเกิลสำเร็จ 4 ครั้ง สร้างสรรค์โอกาสได้ 3 ครั้ง เคลียร์บอลทิ้งได้ 2 ครั้ง ตัดบอลได้ 1 ครั้ง และบล็อกได้ 1 ครั้งนะครับเป็นอีกหนึ่งนัดที่ลุคชอเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในขณะเดียวกันครับแรชฟอร์ดเนี่ยนะครับความเร็วความคล่องตัวของเขาเนี่ยเล่นงานในรอบของลิเวอร์พูลได้แบบอยู่หมัดปั่นป่วนได้ตลอดทั้งเกมเฉพาะการเลี้ยงจี้วิ่งเข้าใส่พื้นที่สุดท้ายพื้นที่ด้านขวาลิเวอร์พูลที่มีเทรนต์ซึ่งเล่นเกมรับไม่ดีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะทำให้แรชฟอร์ดสร้างความอันตรายได้เยอะมากนะครับแล้วเกมดูวูบวาบมากเรียกว่าเทรนต์เนี่ยเอาแรชฟอร์ดไม่อยู่จริงๆครับสถิติแรชฟอร์ดเมื่อคืนจ่ายบอลแม่นยำ 81% มีโอกาสยิง 2 ครั้งครับตรงกรอบทั้ง 2 ครั้งเป็น 1 ประตูและทำได้อีก 1 แอสซิสต์ที่ทำให้เกมรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดุดันและเข้มข้นรวมถึงรวดเร็วจริงๆครับเล่นดีจริงต้องยกนิ้วให้นะฮะเอาล่ะอีกหนึ่งคนที่ลงมาแล้วช่วยทำให้ชัยชนะกลายเป็นของยูไนเต็ดแบบสมบูรณ์นะครับนั่นคือบรูโน่ เฟอร์นันเดสนั่นเองครับได้พักครับเพราะว่าส่งดอนนี่ฟานเดอร์เบกลงมาซึ่งฟานเดอร์เบกผมไม่พูดแล้วกันนะฮะเพราะว่าแทบจะไม่มีบทอะไรเลยนะครับแต่ว่าบรูโน่ลงมา 28 นาทีเลี้ยงบอลสำเร็จ 100% จ่ายบอลแม่นยำ 75% สร้างสรรค์โอกาส 1 ครั้งแท็กเกิลสำเร็จ 1 ครั้งมีโอกาสยิงฟรีคิก 1 ครั้งและเป็น 1 ประตูฮะนี่คือความแตกต่างของนักเตะที่เป็นตัวจริงกับตัวสำรองนี่คือความชัดเจนครับว่าทำไมบรูโน่ถึงได้เป็นตัวจริงและฟานเดอร์เบกถึงได้เป็นตัวสำรองนอกจากการจ่ายบอลที่ยอดเยี่ยมที่เด็ดที่ขาดเรื่องของการยิงลูก set piece ก็ถือเป็นหนึ่งในอาวุธของบรูโน่และเมื่อวานก็เป็นผู้ยิงประตูชัยด้วยป็อกบาเองก็ควรจะพูดถึงเหมือนกันนะฮะเมื่อวานนี้เนี่ยก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันแม้ว่าจะมีจังหวะเสียบอลง่ายๆอยู่บ้างส่วนอื่นๆนะครับที่เขาทำได้เนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีเลยสถิติการวางบอลของป็อกบาครับจ่ายบอลแม่นยำบอลยาวนะฮะ 100% เอาชนะการดวลกลางอากาศ 100% นะครับจ่ายบอลแม่นยำทั้งหมดนะฮะทั้งหมดบอลสั้นด้วย 83% ตัดบอลได้ 3 ครั้งนะครับอาจจะไม่มีประตูอาจจะไม่มีแอสซิสต์แต่นี่คือห้องเครื่องแดนกลางและทำให้เราเห็นว่าทำไมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรจะต้องรีบต่อสัญญาพอป็อกบาถ้าเขาเล่นได้แบบนี้ควรจะต้องต่อสัญญาจริงไหมครับถ้าจริงคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะเอาล่ะฝากฝั่งของยูไนเต็ดเราพูดไปแล้วนะครับไปถึงฝากฝั่งของลิเวอร์พูลบ้างลิเวอร์พูลถ้าให้พูดถึงคนที่เล่นได้โดดเด่นและแบกทีมคงจะมีแค่คนเดียวคือเตียโก้อาคันทาร่าครับเมื่อวานนี้เนี่ยต้องถือว่าแบกทีมจริงๆครับภาพมันเห็นได้ชัดมากครับว่านี่คือกองกลางตัวโฮบอลที่พยายามทุกอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นการจ่ายบอลการตัดเกมนะครับเข้าแท็กเกิลไป 3 ครั้งนะครับแล้วก็จ่ายบอลเนี่ยสำเร็จเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ 86% ก็เนื่องจากว่าแน่นอนล่ะการวางบอลยาวมันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้อยู่แล้วนะครับเมื่อวานนี้เตียโก้ไปทุกที่ทุกจุดของสนามจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมรับหรือเกมรุกถ้าจะต้องให้เครดิตคนคนหนึ่งที่เล่นได้ดีในเกมนี้ก็ควรจะเป็นเทียโก้คันทอร่าครับส่วนนักเตะคนอื่นๆครับอย่างโรเบโต ฟิมิโนเองก็ฉกฉวยโอกาสในการจ่ายบอลให้เป็นแอสซิสต์ได้ดีนะครับแต่ว่าภาพโดยรวมยังถือว่าทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรในขณะที่โมเมดซาร่าครับมีโอกาสหลุดเดี่ยวไปจิ้มและควรจะเป็น 3 แต่ก็ไม่ได้สุดท้ายนี่นะครับโอกาสยิงทั้งหมด 6 ครั้งเปลี่ยนเป็น 2 ประตูซาร่าเมื่อวานถือว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีแหละครับแต่ว่ายังดีไม่พอให้ลิเวอร์พูลชนะได้นะครับเพราะว่ามีโอกาสจะแจ้งแต่ก็ไม่สามารถทำประตูได้ทั้งหมดทั้งมวลครับแนวรุกพอไปไหวฮะเพราะว่ามีช่องให้เจาะให้ทำได้แต่ในขณะเดียวกันครับแนวรับนี่แหละครับคือปัญหาเกมเมื่อคืนนี้นะครับมิลเนอร์เองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ ผมไม่ประทับใจฟอร์มเท่าไหร่ ในขณะเดียวกันครับเกมรุกด้านซ้าย การส่งเอาเคอร์ติสโจนลงไปเล่นเป็นปีกซ้ายไม่ได้สร้างผลดีอะไรเลยให้กับทีมนะเราเห็นได้ชัดว่าในช่วง 60 นาทีแรกนะครับก่อนที่ซาดิโอมาเน่จะลงมาเนี่ยนะฮะเกมรุกด้านซ้ายบอดไปเลยนะครับไม่มีประโยชน์อะไรเลยจากการที่คุณเอาเคอร์ติสโจนไปเล่นริมเส้น มันยิ่งทำให้เมสันกรีนวูดหรือว่าตัวรุกริมเส้นฝั่งขวา ไม่ว่าจะเป็นอารอนวันบิซาก้าหรือว่าคนอื่นๆเนี่ยนะฮะสามารถที่จะเล่นได้ง่ายขึ้น เพราะไม่โดนกดดันเลยเคอร์ติสโจนไม่ได้ส่งพลังอะไรให้กับอารอนวันบิซาก้าให้รู้สึกว่าโอ้กลัวเธอจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเลยทำให้เกมรุกด้านซ้ายตีบไปเลยนะครับรวมถึงการเปลี่ยนเอา เคอร์ติสโจนกลับมาเล่นแดนกลางนะครับมาเล่นฝั่งขวายิ่งหนักกว่าเดิมฮะพอมาเล่นฝั่งขวาเนี่ยกลายเป็นว่าทางนั้นเนี่ยแรชฟอร์ดก็เจาะอยู่แล้วแมนยูก็ตั้งใจเจาะอยู่แล้ว ก็ยิ่งไปกันใหญ่แล้วครับซึ่งก็เมื่อวานนี้ถ้าจะพูดโดยภาพรวมแนวรับของลิเวอร์พูลมีปัญหานะครับแบ็คขวาอย่างเทรนต์ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างชัดเจนนะครับสถิตินี่นะครับเสียการครองบอลนะฮะ27 ครั้งครับเทรนต์คนเดียวนะครับแล้วจ่ายบอลแม่นยำเพียงแค่ 75.6% cross บอลทั้งหมด 6 ครั้งเข้าเป้า0นะครับวางบอลยาวไปทั้งหมด 18 ครั้งเข้าเป้าแค่ 8 ครั้ง นี่คือเทรนด์ตอนนี้ฮะซึ่งอย่างที่บอกครับแนวรับลิเวอร์พูลมีปัญหา ต่อมาที่รีสวิลเลียมครับเป็นอีกหนึ่งคนที่คะแนนเรตติ้งจาก WhoScored น้อยมากๆครับ 5.44 คะแนนครับคือเอาง่ายๆจังหวะการดักตัดบอลเนี่ยหรือว่า interception เนี่ยทำไม่ได้เลย tackle ก็ไม่สำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับแล้วมีจังหวะผิดพลาด error อีก 1 ครั้ง ซึ่งส่งผลให้นำไปสู่การเสียประตู ที่จะมีข้อดีก็คือเอาชนะลูกกลางอากาศได้ 5 ครั้งนะครับแล้วก็แค่นั้นแหละนะครับดูเผินๆนี่คือไม่มีอะไรเลย ในขณะเดียวกันนะครับฟาบินโยเป็นคนที่เมื่อวานนี้เนี่ยก็ตัดบอล 1 ครั้งวางบอลยาว 2 ครั้งไม่เข้าเป้าเลย tackle ไม่สำเร็จเลยแม้แต่ครั้งเดียวเคลียร์บอล 2 ครั้งเสียฟาวไป 2 ครั้ง ซึ่งครั้งหนึ่งก็นำไปสู่การเสียประตูนะครับส่วนโรเบอร์สันดูจะย่ำแย่น้อยที่สุดในแผง back four นะครับก็จ่ายบอลแม่นยำ 90% ตัดบอลได้ 1 ครั้งเคลียร์บอลทิ้งได้ 1 ครั้ง cross บอล 2 ครั้งนะครับวางบอลยาว 10 ครั้งเข้าเป้า 6 ครั้ง คือดูดีที่สุดในแผง back four แล้วนะครับเอาง่ายๆว่า 3 คนในแผง back four เมื่อวานนี้ระยำตำบอลมากๆ และนี่คือที่มานะครับที่ทำให้ลิเวอร์พูลพ่ายแพ้ไปในเกมนี้ให้เครดิตแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยที่เล่นเกมรุกได้อย่างยอดเยี่ยมจนทำให้เกมรับของลิเวอร์พูลอ่อนยวบลงไปทันตาเห็นเลยแหละครับนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับของควันหลงเกม FA ครับในศึกแดงเดือดยกที่ 2 และเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาชนะไปได้ผู้ชมอยากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ได้เลยนะฮะหยอกล้อกันพอประมาณนะครับที่สำคัญถ้าเป็นคอมเมนต์ที่ส่งเสริมเรื่องของแง่คิดวิธีการเล่นการวิเคราะห์ทำไมลิเวอร์พูลถึงพลาดทำไมตัวนี้ถึงพลาดทำไมแมนยูถึงทำได้ อะไรแบบนี้เราจะชื่นชอบเป็นอย่างมากยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันอย่างสุภาพเพื่อสังคมที่ดีในการดูฟุตบอลด้วยนะครับวันนี้เกมเองลาไปก่อนครับพบกันใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์เวลา 5 โมงเย็นเจอกันใหม่ขอให้มีความสุขกับการดูฟุตบอลส่วนแฟนหงส์นะฮะผมแนะนำว่าช่วงนี้อยู่เงียบๆกันดีกว่าครับสวัสดีครับ
อร่อยติดขอบชอบชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กับอาหารยอดคุณ